สวัสดีครับ ก็มีผลงานมาฝากเช่นเคยนะครับ มาถึงก็ลั่นเลยนะครับ มาที่ฝายวังบัวทางด้านใต้นะครับ
เหมือนอาการเหมือนอจดโดนเลย
เจอน้ำไหลๆอย่างนี้นะครับ วิ่งไปกบดานอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวดูครับตัวนี้เป็นยังไงครับ
แน่นเลยวะ
อาการเหมือนอจดคือ
ประเทศสล่างเหมือนกันวะ
เข้าไปกบดานนะครับอจดโดนไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็กิฟง้างเลยครับ การตอนนี้คือแน่นเลยนะครับ งัดไม่ขึ้นเลยครับ เหมือนมันไปกบดานอยู่ตรงข้างล่างนะครับ ทำได้แค่รั้งไว้นะครับ แล้วก็สะบัดสะบัดคันนิดนึงครับ
โอ้โหแม่งเอาไม่ขึ้นอ่ะคันเนี้ย เดินไปได้อยู่ไหม ค้างดาน อยู่ตรงน้ำวนเลยวะ เป็นหลุมวาร์ปอะเนี่ย
ช่วงนี้น้ำค่อนข้างขุ่นนะครับ จะเดินไปต้องระวังครับ อาจจะเป็นช่องลึกได้นะครับ
ใช่เอ้ยมันมีกิ่ง มีเบ็ดเอ้ยมีอะไรปักอยู่
พอมาใกล้ๆโยกๆอีกนิดนะครับ เหมือนจะขึ้นนะครับ แล้วปิดเบรกเพิ่มครับ
โอ้แน่นตึกเลยวะ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนาะ
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่
ป่าอยู่แล้วค่อยๆ โอ้โหค่อยๆโจ้ค่อยด้วย ผมเดินมา
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ค่อยๆโจ้
ทั้งเพิ่มเบรกทั้งงัดเต็มข้อนะครับ
โอ้ย เฮีย
อ๋อเร่งแล้วโอ้โหตีแล้ว
ลอยแล้ว แม่งมีเบ็ดราว
โอ้โหเสียววะ
ปั๊มเบรกช่วย คลายหน่อย
มาแล้วออกแล้วออกแล้ว
โอ้ย
พอเริ่มลอยเราอย่าให้มันลงไปได้อีกนะครับ
เฮีย เฮีย
ปั๊มขึ้นมานะครับแต่ระวัง
เกือบเอาไม่ขึ้น
ถึงกับอุทานอะ
สายขาดด้วยนะครับ ต้องคลายเบรกนิดนึงครับ
ของผมไปดาวพระเคราะห์ไปแล้วเมื่อกี้ มันมาคู่อะ ต้องเคลียร์ เดี๋ยวนะโจ้
โอ ย
ถอย ค่อยๆใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
ทีเท่าไหร่ทีเท่าไหร่
1.2โอ้ยไม่ใหญ่แต่ติดข้างแน่เลยวะ
อ๋อมันติดข้าง
แม่งแรง
ปะ
ถึงว่างวิ่งจังวะ
ตบมันระแวงอะเนาะ ตบอย่างเงี้ย
ตบมันตบ
จานอะ
เป็นปลาแค้นะครับที่ค่อนข้างจะระแวงแล้วนะครับ
แต่เบ็ดแน่นอยู่เดี๋ยวนะ
ติดหลังมาครับ
โอเค
วิ่งจัดจ้านมาครับ
ได้ตัวสุดยอดครับอจด
แม่งดำยับเลย เนี่ยเบอร์อย่างนี้เลยนะลูกใหญ่
นี่ครับ ติดหลัง
มาแล้ว
วิ่งอย่างบ้าคลั่งเกือบเอาไม่ได้ครับ โอ้โห
โอ้
ไซส์นี้มาแค้สีทอง
โหดโหด บิ๊กครับ
บิ๊กครับโอ้โห
ยกโชว์หน่อยครับ ค่อยตัดอีกทีหนึ่งของแท
ยอด
้ มันมาคู่ผม
แค่ คันนี้ครับ
4 โล
804 25 กรัม
แม่งตบเลยอ่ะ ตบเขาหลังตบแล้วอ่ะยังคิดอยู่เลย
พอเริ่มเย็นเริ่มจะค่ำแล้วนะครับ เราก็เตรียมเดินทางกลับครับ ผมไปตกหลุมวาร์ปอยู่ช่องหนึ่งนะครับ
เปียกไปครึ่งตัวครับ
เปียกถึงอกครับ จะได้มาแต่ละคลิปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ